ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เอาแห้งด้วยลมแห้งครับ
โอ้หนาวบ่ปู่เดี๋ยวนี้
โอ้โหลมมันแห้งไหม ลมแห้งครับ นั่งกับว่าเป็นซุป
ยังอยู่โพ้นเก่าอยู่บ่ปู่
นี่มันของเขาเนี่ยเพิ่นเอามาเอามาให้แล้วละมาคืนเนี่ย
ครับเอามันจังไดกะ
เพิ่นเอามาให้แล้วละ
มันจังไดกับปู่กับตองวดเลยเนาะปู่เนาะ
เอาเอาให้จะให้ต้อนเขาน่ะละ
ซึ่งงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี่ ปู่ก็เน้นให้คักคักเนาะปู่เนาะสองสี่ปู่
เออ จะพูดว่ามันเกิดอิหยังขึ้น
ครับผม
ที่ว่าให้ออกแค่นั้นฟังว่าไอ้ คนเฮ็ดเป็นหกเป็นโรงงานเป็นหลุมที่หลุมนั่น
ครับ
เขาผีน่ะเห็นเนาะ
ครับ
บ้านมันมีหมาตัวนึงเลี้ยงเข้ามากลางปั๊บกด
ครับ
นั่นล่ะหลวงปู่ว่าสะกนตอนนั้นล่ะปัจจุบันมันตัวที่สองมาเขามามันก็ถือว่าสองนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวได้กัน
ครับผม
นี่ตัวนึงตัวที่สองมันแล่นแทรกเข้ามาข้างหลังอีก หัวได้ว่าโอ้ยมันเป็นอะไรเนาะคือเป็นจังซี่นอนนี่วะ
ครับ
ญาติโยมก็เสียใจแฮงเรื่องงาน
ก็บ่เป็นหยังดอกปูนเป็นของธรรมดาข้าเจ้าก็ว่าบ่เป็นหยังดอกตามไม่ตามไม่พอให้ห้าเอ้ยว่าซั่น
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนน่ะองค์ใหญ่คนนี้มาเมื่อคืนมาว่าโอ้ย พูดอะไรเด้อ
ครับ
พูดหัวปูเอ้ยว่าซั่น
ครับ
ไปบอกทั้งคนเขาก็บ่ฟังว่าซั่นเขาขีนอยู่ แต่ว่าจังซั่นตัวมันคนขีนทั้งคนกองสลากเขาขีนแม่ผีอยู่หั่นเขาก็สิขีนแต่ว่าให้มันออกตรงนี้ซะก็สิว่า
ครับ ครับ
บานนี้เขาก็เลยเอามาให้ใหม่บัด
ครับผม
ฟังดีๆเด้อพอออกที่ห้าบาทเขาเขียนใส่เงาใหม่มองแบบเฮ็ดแบบคือเก่าเด้อเด้บัด
ครับเพิ่นให้เพิ่นลักษณะจังไดปูเราก่อนเนี่ยปู
เป็นว่าจังซี่ เดี๋ยวว่าหันเอาปักใส่เอาเขียนใส่หลุมเขียนใส่ใหม่แล้วก็มาปักใส่หลุมผีไตหงไว้นั่น ก็พักกันตีว่าแตกจะต้นเลยเนาะคนว่า
ครับผม
ตีว่าแตกก็เขาสิไปตีมันแตกเขาก็จะเอาแต่เอาแต่สองสี่สามสามสี่สองสี่หันตัวเนาะแม่นบ่
ครับ
ไปตีก็เสียนั่นเสียหน้ามันตีอะไร แต่นี้เพิ่นไม่ได้ให้ขึ้นที่สองเขาก็ไม่ได้ขึ้นบัดขึ้นสุดท้ายเพิ่นก็ยังไม่ได้อีกอยู่ไม่ตีปัญหาว่าแตกอยู่นี่ล่ะพอที่ห้าเขาต้องมาหลวงปู่ว่าโอ้ยเป็นแน่เลยดูย
ครับ
แต่แต่ปู่ว่ายังนั่นอยู่ดิ
ครับแต่ว่า
ไม่เป็นว่าท่านได้ที่
ปู
ฮะ
หกเก้าน่ะไปออกออมสินดิหกเก้าเก้าหกกันนะ
ครับ แม่อันพวกเขาออกเขาจะออกมาเอาน้ำเขาเจ้าก็ว่าอยู่เขาเจ้าก็เขากันได้อยู่ที่เราพอออกนี่ฮะเก้าหกเลย
ครับเก้าหกกันนะ
เออเขาก็เขากันมาเอาอยู่เขาเจ้าก็ได้อยู่ด้วยเขาเจ้าว่าได้อยู่ดอกปูฉันบ่ได้รางวัลรัฐบาลของ ให้เฮากับพอได้นี่อืมความจริงผู้หลักก็สั่งเขาว่า
ครับเขาเจ้าก็บอกบอกสู่ฟังอยู่
อืมอืมเนาะ เออไปเหรอก็สั่งแล้วก็ได้กันตายไปอยู่ว่าเนาะ
ครับ
อันมันว่าจังซี่มันว่า เขาสิให้แปลหรอกภาษาชุนเนาะ คุณว่าให้เขาแปลเขาสิให้แล้วเขาสิบ่ให้แปล
ครับ
เขาสิให้แบบคือแบบแบบงวดศูนย์แปดนะที่จะให้แบบนั้นนะครับ ย่านญาติโยมมันยากลำบากเข้าใจว่าซั่นคิดไปคิดมาญาติโยมสิลำบากว่าซั่น
ครับผม
ลงท้ายปีเก่า อ้าวตอนนี้เขาก็เลยบางผู้ที่ถามว่าเอาซี่ชา อันน้อยจะขอเป็นแต่อันเป็นส่วนไผส่วนมันเพื่อเสียให้ร่วมกันเถอะว่าซั่น ผมก็ว่าได้สั่นนี่
ครับ
มันบอกให้ห้าผมก็ว่าได้สั่น
เพิ่นว่าจังได๋บ่ครับปู่
เพิ่นว่าวันที่ให้เป็นส่วนไผส่วนมันมันหมายความว่าจังไดส่วนไผส่วนมัน
สิให้เพิ่นส่วนไผส่วนมันก็คือ บนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วปู่เพิ่นว่าจังซั่น
สิแม่ไปสั่นหลง
ครับ
โอ้ เอาสิเด้อบ่เด้อเอาพอหยอกให้ให้เดี๋ยวคิดกับไป
ครับ ครับแล้วครับ
เออเดี๋ยวตอนนี้สิว่าฟังเด้อบ่ เขาเขียนไทย ต้นย่างต้นเก่านั่นล่ะต้นใหญ่นั่นต้นเก่าๆนั่นล่ะต้นเดียวๆนั่นล่ะมองบ่เคยเปลี่ยนมองบอกแต่
ครับ
คนคนบ่ได้เอามือกวดได้เขียวนี่คนเอาดาบมีดาบมานำเลยได้บ่
โอ้
คนถากออกถากออกเลยได้เขียวถากเปลือกไม้ออกเป็นบ่แปลนกันถึง
เอา ครับ
ครับถากออกแล้วคนก็เขียน เลขกลางนี่คนบอกนี่มันคนคนคนบ่คนว่าเลขกลางคนเอามือสี่แล้วต้องดินไหมคนมือสี่แล้วต้องตำตำมือไหม
เพิ่นซี้ลงข้างล่างเพิ่นซี้ลงข้างล่าง
คนสี่ลง เออคนสี่ แม่นเขาสี่ลงข้างล่างคนบ่ได้สี่คือตรงนั้นเขาสี่ลงข้างล่าง
ครับ
ก็เลยก็เข้าใจเห็นได้ว่าโอ้ยเป็นเลขกลางบ่คือในใจมันในความฝันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็เลยว่าเอาเบิ่งเด้อว่าซั่นเนาะ เก้าแปดว่าซั่นเนาะ
ล่างบ่เพิ่นซี้ลงไปข้างล่างบ่ปู่
เออล่าง เขาสี่ลงล่าง เก้าแปด
เก้าแปด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เออนี่แค่นี้ท่านไหนมันให้มาผ่านเขียน
ครับ
เขียนไปข้างในไปเลยแล้วเขาก็สี่ลงตารางเขียนแต่ละเขาก็ตีบอกตีบอกตีบอกข้ามสี่เหลี่ยมวงกลมกลมกลมเป็นล็อกไปสามล็อกเลย
ครับ
เออ ตอนเขาออกแค่ห้าสิคิดว่าตั้งไหนคนสี่ลงตารางนะ
สี่ลงข้างล่างก็สิเป็นล่างเท่านั้นแหล้วปู่
นี่แหละจังว่า กูสงสัยอยู่นี่ว่าว่า ว่าเขาฝันดีอยู่นี่ มันไปแล้วมันก็ยังม่วนยังยิ่งคือเขาแบบเขาได้พอออกมาแบบเขาได้บ่หนีแบบเขาแบบ ก็ให้แล้วเขาไว้หลังกลับมันก็ เสือกฟองมันเพิ่งเพิ่งขึ้นคือเก่าไหมทั้งหุ่นทั้งหัวน้องเดินเดินไปใต้ทั้งตัวนี้ออกตรงนี้
ครับอันข้าน้อยขออนุญาตถามนะครับระวัง ตัวเลขนี่เพิ่นใส่ดาบเขียนหรือใส่มือเขียนครับนี่
เพิ่นบ่ได้ใช้มือเขียนบ่ได้ใช้เขียนนี่เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นสี่มือใช้บางคนบาง เพิ่นเพิ่นตีเพิ่นเอามีดาบขีดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเรียงกันไปสามช่องแล้วเพิ่นมีดาบเพิ่นสี่ใส่ตัวเลขมันขึ้นได้ไหม
โอ้ครับครับ
เพิ่นเอามีดาบเพิ่นสี่ใส่แล้วมันตัวตัวเลขมันลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นให้เห็นด้วย กูได้ว่าโอ้กันกันลักษณะแนวนี้ดิที่เขาได้นี่
เลข
ว่าว่าไง
เลขสามคู่นี่สิอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมหมดบ่ปู
แม่นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมหมดคนเอาสี่เหลี่ยมเอานอกกรอบครอบไปเบิดเลยคนบ่ให้เบิ่นบ่ให้ปลาดุกไปที่คนต้องให้ออกก็มีคือว่าที่เขา
ครับ
ในความหมายของคนไง โอ้ยหนาวเลย ตายน้ำจะมาเย็นกันเตะ
ครับ ในกรอบ
ไอ้บ้านนี้
ครับ
บ้านนี้บ้านนี้ เพิ่นก็มาเว้าน้ำปูอยู่ในเพิ่นหันมาหันหน้ามาเว้าเนาะคุยกันนั่งลงคุยกันเนื้อตัดเก้าอี้ในความฝันเนาะตัดเก้าอี้เพิ่นนั่งอย่างสูงเลยแหละเจ้าของก็นั่งต่ำๆเพิ่นเลยบอกว่าโอ้ยญาติโยม
ครับ
แม่ออกแม่ตนเพิ่นมานำเพิ่นมาเอา เป็นจังไดคือเป็นจังซี่ว่าซั่น คือสร้างมันถอปล่อยมันไปสะก้อนงวดเพิ่นว่าปล่อยมันไปสะก้อนว่าซั่นแล้ว นี่ล่ะเอาเถียวนี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับผม
เอาเถียวสิมาฮอดนี่ล่ะบ่ต้องตกใจว่าซั่น
ครับผม
ได้อยู่ดอก บานแต่นี่ พอเราเอาจังซั่นแล้ว เอากระตาเนี่ยกับกระตาอัน กระตาเนี่ยง่วงมาจะใส่แบบออกแค่ห้ามาตั้งอยู่ทั้งขังเขาเฮ็ดซากลากอยู่นั่นไหม เอ้า
กระตะ อืม
อุ้ย เอาอีกแล้วว่าซั่นนี่คือเฮ็ดจังซี่แล้วว่าซั่นเอ้า โชคดีเอาโชคดีมาให้อีกแล้ว เที่ยวนี้ต้องเอาให้อยู่ว่าซั่นว่าเอ้า
ครับ
โอ้เป็นจังซี่ตัวละเนาะว่าซั่น บานนี้ บานนี้ตัวนี้ได้ความฝันได้ออกให้ห้าเด้อ
ครับ
มันมีแต่ไรล่ะเนี่ยเก้าเก้าแปด เจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
ไม่ชอบศูนย์ตัวนี้แม่นมั้ง
เก้าแปดเก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออ
ในวงกลมสี่เหลี่ยม
แม่น
แต่ว่าโตปูมั่นใจที่สุดสุดล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือเจ็ดศูนย์
แม่น
ล่าง
เออ
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้สี่คูณบนคูณล่างก็สุดแท้แต่เนาะปูเนาะ
แล้วแต่เพิ่นขันเพิ่นว่าจะขันเพิ่นจะเสียเงินหลาย
ครับแต่ว่า ให้กลับตัวเลขเอาเด้อให้กลับตัวเลขเอาแต่ว่าผมสิบ่เขียนลงเพราะว่ามันสิหลายตัว
ลงทุนหลาย เออกลับออกเพิ่นกลับออกเขาเจ้าเขากันกลับออก
ครับ อันนี้คือเลขนิมิตเลขฝันล่างนี่มันบ่ปู
งานก็ก็มั่นใจแล้วว่าเลขมันจะออกศูนย์เจ็ดข้างล่าง
ครับ
มั่นใจแล้วล่ะรับประกันได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
แต่คุณสามันก็บอกอยู่แล้วเนาะคุณสาว่าเลขจะออกศูนย์เจ็ดนี่มันก็บอกมันตอนนี้เท่านั้นก็ได้
ครับ
เอาคุณสาจะอะไรขึ้นกับเรื่องของกระผมได้นะ คุณกำลังก่ออีกอยู่
ครับ
กูก็ได้หัวซ่าน้ำจะไปคนจิก่อ
<laughs>
เดี๋ยวจากเขาพอออกให้ห้าเลยแล้วต้องเสียไปเฮ็ดซอยเพิ่น
ครับผม
ตักน้ำมากผสมปูนสมแป้งนะครับ
ครับเอาขออนุญาตทวนตัวเลขเล็กน้อยแล้วปูได้ท้ายคลิปนะครับ
อ๋อ
เอาสำหรับเลขนิมิตเลขฝัน คือเลขล่างนะครับเลขล่างคือ เก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสิอยู่ใน สี่เหลี่ยมเนาะปูเนาะ
เอออยู่ในขอบสี่เหลี่ยมขอบสี่เหลี่ยมกลมมาแล้ว
ในกรอบ ในขอบสี่เหลี่ยมนะครับตัวเน้นตัวนัก ล้านเปอร์เซ็นต์ คือเจ็ดศูนย์ ถูกต้อง
กลับเอา
ถูกต้องว่าปู่นี่
แม่น